ดูดวงส่วนตัวติดต่อได้ทางไลน์ Motto เก้าห้า ช่องทางเดียวเท่านั้นภายในเวลาทำการเที่ยงวันถึงสองทุ่มนะครับ
ครับ สวัสดีครับ พบกับผมมอสจาก Motto Creator Channel กับการดูดวงไพ่ยิปซีไพ่ทาโร่เสี่ยงทายกันเช่นเคยนะครับ ยินดีต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ ผมทำการดูดวงด้วยตัวผมเองเพียงคนเดียว ไม่มีทีมงาน ไม่มีผู้ช่วย ไม่มีแอดมิน และไม่มีลูกศิษย์ใดๆทั้งสิ้นโปรดระวังผู้แอบอ้างนะครับ และที่สำคัญเลยคือผมจะไม่มีการติดต่อใครไปก่อนทั้งสิ้น ไม่มีการแปะเลขบัญชี ไม่มีการชวนทำบุญ ไม่มีการขอผลประโยชน์ใดๆทั้งสิ้นนะครับ โอเค สมัยนี้มีอะไรแปลกๆมากมาย วิธีเอาตัวรอดคืออย่าโอนไวอย่าใจอ่อน อย่าเชื่อคนง่าย และอย่าโอนเงินให้ใครประมาณนี้โอเคครับ มาเข้าเรื่องดูดวงกันเลยนะวันนี้เราก็จะมาดูดวงไพ่ทาโร่เสี่ยงทาย random กันเช่นเคยนะครับ ในหัวข้อเบาๆ สบายๆ ที่น่ายินดีหัวข้อนี้ก็คือคำอธิษฐานของคุณกำลังจะเป็นจริงเออพลังงานดีๆ วันนี้มารับกันมาเสี่ยงทายกันนะครับอ่า เสี่ยงทายกันสดๆ เช่นเคย คำอธิษฐานของคุณกำลังจะเป็นจริงผมเชื่ออย่างนั้นนะครับ การทำนายทายทักของเราอ้างอิงตามแนวทางไพ่ทาโร่สากลนะครับผมไม่ได้มีพลังวิเศษแต่อย่างใดนะนะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับไพ่ออกมาอย่างไรเราก็จะทำนายไปอย่างนั้นนะครับ ตามแนวทางสากล วันนี้ไพ่ใบแรกของคุณได้ไพ่ โอ้โห The Moon อ่าเกิดอะไรขึ้นช่วงนี้มีความกังวลมากหรือเปล่าเออกังวลหรือนอนไม่หลับหรือคิดมากโดยเฉพาะอย่างยิ่งเวลากลางคืนคุณคิดถึงใครเป็นพิเศษหรือเปล่าหรือถ้าไม่ได้คิดถึงใครคุณอาจจะกังวลเรื่องการงานการเงินเรื่องส่วนตัวคำอธิษฐานของคุณการขอพรใดๆกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ไว้คุณเฝ้ารอว่าเมื่อไหร่คำอธิษฐานจะเป็นจริงเมื่อไหร่การขอพรจะเป็นจริงขอให้เชื่อมั่นศรัทธานะครับนะถ้าคุณทำดีคุณงามความดีมาโดยตลอดผมเชื่อว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์จะประทานพรให้คุณอย่างแท้จริงในไม่ช้านะครับมาดูกันต่อนะ ไม่ต้องกังวล คนเราย่อมมีทั้งความอะไรนะ โชคดีและโชคที่ไม่เข้าข้างสลับกันไปหมุนเวียนเปลี่ยนไปบางทีที่ผ่านมาถ้าอะไรไม่ค่อยเป็นใจนักเดี๋ยวมันก็ดีขึ้นนะครับ เป็นกำลังใจให้นะมาดูกันนะ นี่ไงเจ็ดดาบ Seven of Swords ยินดีล่วงหน้าใบนี้ออกมาทำนายได้หลายความหมายแต่ความหมายที่ผมเห็นณบริบทนี้คือสิ่งที่ไม่ดีงามสิ่งที่ไม่คู่ควรกับคุณจะพ้นออกจากคุณเร็วๆนี้อะไรที่ไม่เหมาะสมอะไรที่ไม่ได้อย่างใจกำลังจะสิ้นสุดแล้วเออมาลุ้นกัน ดูใบขยายต่อไปสิ ผมว่าคุณมีโอกาสประสบความสำเร็จตามที่คุณอธิษฐานไว้นะ อ่า ดูให้ต่อเนื่องนะครับอย่ากดข้ามนะเพราะไพ่ดีๆสามารถออกมาได้ทุกเมื่อนะครับอย่ากดข้ามนะเออ นี่ไงเล่าโอ้โหฝันจะเป็นจริงแล้วนะเนี่ย ราชาถ้วย King of Cups ความหมายใบนี้ดั้งเดิมเอาเฉพาะใบนี้คือผู้ที่ใจดีมีเมตตาผู้ที่เปี่ยมทรัพย์สินอะไรก็แล้วแต่คนฐานะดีใจดีด้วยแบบนี้ แต่ในบริบทนี้ผมมองว่าคุณจะมีโชคดีจากผู้หลักผู้ใหญ่ อืม เป็นไปได้ ผู้ใหญ่ใจดีในที่นี้สามารถเป็นใครก็ได้ที่เกี่ยวข้องอยู่กับคุณนะครับ จะเป็นญาติผู้ใหญ่หรือเจ้านายหรือลูกค้า วี ไอ พี รายใหญ่อะไรก็แล้วแต่มีโอกาสให้คุณประโยชน์สูงมาก ที่ผ่านมาผมเชื่อมั่นตามพลังงานหน้าไพ่ว่าคุณทำคุณงามความดีไว้เยอะ เพราะฉะนั้นคุณงามความดีของคุณจะส่งผลดีเร็วๆนี้คำอธิษฐานของคุณหลายๆอย่างนะ ที่คุณเคยอธิษฐานขอพรไว้ต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์มีโอกาสเป็นจริง ใบนี้เอาจริงๆยังมีความหมายข้างเคียงเกี่ยวกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ตามความเชื่อได้ด้วยนะครับ ย้ำว่าตามความเชื่อนะ โปรดใช้วิจารณญาณนะครับ ประมาณนี้นะมาดูกันต่อสิเออ คุณไปอธิษฐานสิ่งใดไว้ขอพรกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ใดไว้หรือเปล่า เออ มีโอกาสเป็นจริงนะเนี่ย โห ชัดๆ เก้าถ้วยมา Nine of Cups ความอุดมสมบูรณ์กำลังจะเกิดขึ้นเร็วๆนี้ หรือทยอยเกิดขึ้นแล้วในบางท่านอ่า คลิปวิดีโอนี้เป็นคลิปที่ไม่มีวันหมดอายุดูเมื่อไหร่ก็ได้นะครับ ท่านที่ได้ดูคลิปนี้ถือว่าไม่ใช่เรื่องบังเอิญ เพราะฉะนั้นใบนี้เขาบอกว่าณเวลานี้ที่คุณดูคลิปนี้อยู่เลย ชีวิตคุณกำลังจะได้รับความอุดมสมบูรณ์เพิ่มขึ้นโดยลำดับ โดยลำดับแปลว่าอะไร โดยลำดับก็คือค่อยๆเพิ่ม ไม่รีบร้อน ไม่เร่งร้อน ไม่ก้าวกระโดดอะไรแบบนี้ ก็ตีความได้ว่าค่อยๆเติบโตไปนะครับ ประมาณนี้โตไปโดยลำดับขั้น แต่จะมีความอุดมสมบูรณ์เจริญก้าวหน้าอย่างแน่นอน โอ้โห ไม่ธรรมดา อืม มาดูกันต่อ คำอธิษฐานของคุณกำลังจะเป็นจริงอย่างแน่นอน ผมเชื่ออย่างนั้นนะครับ นี่ Devil โอ้โห น่ารักมาเลยไพ่มิดีมิร้ายใบนี้ มองในแง่ดีคือคุณจะมีทรัพย์สินทรัพย์สมบัติทางโลก อุดมสมบูรณ์เต็มอิ่มและเป็นเสน่ห์เมตตามหานิยมก็ได้ แต่ก็ต้องติงต้องเตือนไว้เล็กน้อยว่าระมัดระวังอย่าสุขสบายจนเกินไปเรียกว่าอย่าหลงระเริงเพราะว่าเตล Devil เนี่ยถ้าเขาควบคุมเราได้เนี่ยเราจะกลายเป็นคนลุ่มหลงมัวเมาได้นะครับแต่ถ้าเราควบคุม Devil ได้เนี่ยเราจะเป็นคนที่อิ่มหนำสำราญอุดมสมบูรณ์เต็มที่เลยโอเคประมาณนี้ ทรัพย์ทางโลกเต็มเปี่ยมแน่นอนที่เหลือคือทรัพย์ทางธรรมต้อง balance ให้ดีทั้งทางโลกทางธรรมแล้วคุณจะเรียกว่ามีชีวิตที่ perfect เลยแหละเออ คำอธิษฐานของคุณเป็นจริงแน่นอนถ้าคุณมุ่งมั่นตั้งใจเด็กถือดาบ Page of Swords ช่วงเวลานี้นะคิดอ่านการใดทำอะไรอยู่ขอให้มุ่งมั่นตั้งใจอย่าไขว้เขวอย่าอ่อนไหวไปกับคำวิจารณ์ของผู้ใดทั้งสิ้นคุณกำลังมาถูกทางแล้วช่วงนี้ให้ยึดมั่นในสิ่งที่ถูกต้องนะคำว่ายึดมั่นนี่ไม่ใช่ว่ายึดมั่นถือมั่นเป็นคนดื้อไม่ใช่อย่างนั้นนะครับหมายถึงมีจุดยืนที่ชัดเจนอะไรแบบนี้อ้าแล้วคุณจะได้ดี ประมาณนี้เลยมาดูกันต่อนะครับ อธิษฐานสิ่งใดไว้ ขอให้เชื่อมั่นในสิ่งศักดิ์สิทธิ์ตามความเชื่อ คิดดีทำดีได้ดีแน่นอน แล้วก็ โอ้โห คิดดีทำดีได้ดีแน่นอน เพิ่งพูดไปไม่ทันขาดคำ เก้าเหรียญออกมาเห็นเห็น Nine of Pentacles เมื่อกี้มีเก้าถ้วยแล้วยังมีเก้าเหรียญ อุดมสมบูรณ์กว่านี้ณเวลานี้จะมีอีกหรือไม่เดี๋ยวเรามาดูใบถัดไปกัน แต่สองใบนี้ก็การันตียืนยันชัดเจนตามความเชื่อตามตำราสากลว่า คุณจะมีความสุขความเจริญอิ่มหนำสำราญนะ ทั้งทางโลกและทางธรรม ทรัพย์สินบริบูรณ์ มีเงินมีทองใช้ ถ้าคุณบอกว่าคุณเคยลำบากมาฐานะคุณจะดีขึ้น มีโอกาสลืมตาอ้าปาก ส่วนคุณที่สุขสบายดีอยู่แล้วจะสุขสบายยิ่งขึ้น เอออย่างค่อยเป็นค่อยไปและมั่นคง ความเป็นเหรียญธาตุดินก็คือความมั่นคงก็ได้นะครับ เงินเยอะไม่เยอะเฉยๆไม่ได้เยอะเปล่า แต่ยังเยอะอย่างมั่นคงด้วยนี่ ประมาณนี้เลย มาดูกันต่อนะครับ โอ้โหแปดดาบเกิดอะไรขึ้น R Eight of Swords คุณยังคงกังวลอดีตหรือเปล่าเออบางท่านนะ บางท่านขอยกตัวอย่างเป็นกรณีกรณีไป บางท่านเคยลำบากมาปัจจุบันสุขสบายแล้ว แต่ยังกังวลอดีตเหมือนกับภาพอดีตหลอนใจอยู่ ไม่ต้องไปคิดเยอะ ไม่ต้องไปคิดมากอดีตมันผ่านไปแล้วปล่อยมันเลยนะครับ move on ให้ได้ แล้วชีวิตคุณจะดี ส่วนคนที่ยังลำบากอยู่ ขอให้เชื่อมั่นได้เลยว่าถ้าคุณเปิดหูเปิดตาให้กว้างมากขึ้น ขออนุญาตแนะนำนะไม่ได้ว่านะ เพราะบางทีเวลาคนเราเวลาลำบากอยู่มันคิดอะไรไม่ค่อยออก แต่คนเราถ้าทำตัวเองนะพยายามทำใจให้โล่งๆเป็นสมาธิได้ มันจะคิดออกเอาคุณลองดูนะครับ ใครที่ยังคิดอะไรไม่ออกอยู่ลองพยายามทำใจให้เป็นสมาธิ ไม่ได้หมายความว่าจะต้องไปนั่งสมาธิหลับตาเป็นชั่วโมงไม่ต้องขนาดนั้น แต่ทำยังไงก็ได้ให้ใจเบาที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ แล้วคุณจะคิดออกอ่า เดี๋ยวมาดูใบถัดไปซิว่าไพ่จะแนะนำอะไร คุณไม่ต้องกลัวแปดดาบ ไพ่อื่นดีๆมีมากมาย เก้าเหรียญเก้าถ้วยการันตี และก็นี่ <laughs> Temperance ผมเพิ่งพูดไปเมื่อกี้นะ เพิ่งพูดไปเมื่อกี้เลยว่า balance ให้ดีนะทำสมาธิทำใจให้โปร่งเบาสบาย แล้วคุณจะคิดออกคำอธิษฐานใดๆของคุณที่เคยตั้งจิตตั้งใจไว้มีโอกาสเป็นจริง และที่ผมกล่าวไปแล้วตอนแรกว่าให้ balance ทั้งทางโลกทางธรรม ขอให้เชื่อมั่นนะศรัทธา ทางโลกไม่ช้ำทางธรรมไม่เสียแล้วชีวิตคุณจะดีอ้าโอเค ไปกันต่อเลย พลังงานค่อนข้างดีวันนี้แม้จะมีความกังวลปรากฏออกมา ผมเชื่อมั่นว่าคุณจะผ่านไปได้นะครับนะย้ำเลยว่าเป็นกำลังใจให้เสมอมาดูกันต่อโอเค นี่ไงเล่าโธ่ บอกแล้วไพ่ทรงดีมาขนาดนี้ แล้วนี่ Wheel of Fortune ออกมาแล้ว ในบริบทนี้ผมยังเชื่อมั่นว่าช่วงเวลานี้คุณดวงดีขึ้นแล้ว มีนะ อันนี้ขอยกตัวอย่างนะ ขออนุญาตยกตัวอย่าง บางคนดวงดีแต่ไม่รู้ตัว เออ เพราะอะไร เพราะมัวแต่กังวลเรื่องเก่าๆนะนะครับ ไม่นี้ไม่ได้ว่ากันนะ ขออนุญาตยกตัวอย่างนะ บางคนดวงดีแล้วแต่ไม่รู้ตัว เพราะมัวแต่กังวลเรื่องเก่าๆ ถ้าลองแกล้งๆลืมอดีตไปบ้าง แล้วโฟกัสปัจจุบัน คุณจะพบว่าชีวิตคุณดีขึ้นกว่าแต่ก่อนมาก ถูกไม่ถูก เออ ลองทบทวนดูนะว่าแต่ที่ผ่านมานะ แต่ก่อนที่ผ่านมา คุณเคยประสบปัญหาใด ปัจจุบันนี้ปัญหามันได้คลี่คลายไปแล้วอย่างไรเท่าไหร่ ลองทบทวนเทียบกันดีๆ ชีวิตคุณดีกว่าเดิมมากมาย และคุณมาไกลมากในบางท่าน หลายท่านโชคดีมีกินมีใช้สุขสบายแล้วด้วยซ้ำนะเวลานี้ถูกไม่ถูก แต่ก็นะอย่างที่กล่าวไปแล้วบางทีคนเราแม้จะสุขสบาย แต่บางทีก็กังวลอดีตอดไม่ได้ที่จะเก็บความหลังฝังใจมาคิด ไม่ต้องไปคิด ดวงดีแล้วรับไว้เลย มาโชคดีไปด้วยกันนะครับ โอเค ไปกันต่อนะครับ พลังงานดีงามวันนี้ ขอให้เชื่อมั่น ขอให้ศรัทธา ไม่ว่าคุณจะอธิษฐานสิ่งใดไว้ขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ใดไว้ก็แล้วแต่ ขอให้เชื่อมั่น ย้ำเลยว่าถ้าคุณคิดดีทำดีมาโดยตลอดคุณได้ดีแน่นอน เอาเอาสิ นี่ไง สองไม้เท้า เห็นเห็นเลย คุณเชื่อในพลังงานหน้าไพ่นะ หนึ่งส่วนนะ ดวงก็ส่วนดวง ไพ่ก็ส่วนหนึ่ง ชีวิตจริงก็ส่วนหนึ่ง บุญเก่าของคุณก็ส่วนหนึ่ง บุญปัจจุบันคุณงามความดีก็ส่วนหนึ่ง คุณกำลังจะได้รับสิ่งที่รอคอย สิ่งใดที่คุณอธิษฐานไว้ คาดหวังคาดฝันไว้ มีโอกาสได้ สองไม้เท้ายืนยันตามพลังงานหน้าไพ่ตำราสากล confirm ผมไม่ได้พูดขึ้นเองไพ่ปรากฏออกมาสดๆ เห็นๆแบบนี้นะครับ ขอให้เชื่อมั่นว่าชีวิตคุณกำลังก้าวหน้า การได้ดูคลิปนี้เสี่ยงทายเจอไพ่ใบนี้ไม่ใช่เรื่องบังเอิญแน่นอนครับ โอเคไปกันต่อ อืม มาดูกันต่อนะครับ คำอธิษฐานของคุณกำลังจะเป็นจริง เออ คำอธิษฐานของคุณกำลังจะเป็นจริงแล้ว นี่ไงเล่า ตรงประเด็น ชัดชัด The Magician ไพ่หมอดูไพ่ครูบาอาจารย์ไพ่นักปราชญ์ไพ่ปาฏิหาริย์อะไรก็เกิดขึ้นได้เมื่อ Magician ออกมาตำราสากลว่าไว้ ใบนี้คือโชคดีราวปาฏิหาริย์ทำไมถึงกล่าวอย่างนั้น เมื่อกี้มี Wheel of Fortune ไปแล้ว Wheel of Fortune ออกคู่ Magician ไม่ได้เกิดบ่อยๆ คุณจะมีโชคดีราวปาฏิหาริย์เคยอธิษฐานสิ่งใดไว้มีโอกาสได้ศรัทธาล้วนๆศรัทธาล้วนๆ การทำคุณงามความดี ดวงเป็นแค่ guideline ชีวิตองค์ประกอบส่วนหนึ่งเท่านั้นนะครับ ที่เหลือคือการทำคุณงามความดีด้วยตัวเอง ขอให้เชื่อมั่นในสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในครูบาอาจารย์ ในคุณงามความดีของตนคุณได้ดีแน่นอนคำอธิษฐานของคุณมีโอกาสเป็นจริงสูงมาก อ้าว มาดูกันต่อ สุดยอด พลังงานวันนี้ถือว่าดีเลยนะครับ แม้จะมีไพ่ที่ส่งความหมายถึงความกังวลออกมาบ้าง แต่ผมเชื่อว่ามันคืออดีตที่ผ่านไปแล้ว ปัจจุบันคุณจะได้ดีแน่นอน The Tower ออกมาคุณไม่ต้องกังวลนะครับ สิ่งไม่พึงประสงค์กำลังจะผ่านไปแล้วอ่าโอเค ไปดูกันต่อ อธิษฐานสิ่งใดไว้ขอให้เชื่อมั่นศรัทธา แล้วจะเกิดปาฏิหาริย์มามาแล้วเจ็ดถ้วย พูดไม่ทันขาดคำปาฏิหาริย์เมื่อกี้มี Magician Wheel of Fortune ออกไปแล้วนะครับนะ แล้วก็ตามมาด้วยเจ็ดถ้วย คุณจะมีทางเลือกใหม่ๆเข้ามามากมายเลยนะ จากชีวิตที่อาจจะเคยติดขัดมีอุปสรรคใดๆก็แล้วแต่นับจากนี้เป็นต้นไปคุณจะได้รับสิ่งดีๆเข้ามาอย่างล้นหลามมากมาย คนที่บอกว่าเราไม่เคยมีทางเลือกเลยชีวิตเลือกไม่ได้ จากนี้ไปคุณจะมีทางเลือกใหม่ๆเข้ามามากมายจนคุณเลือกไม่ถูก เลือกดีๆให้เหมาะสมกับตัวเองเป็นใช้ได้นะครับ โอเคไปกันต่อนะครับ แล้วก็อืมพลังงานเริ่มดีขึ้นเรื่อยๆแล้ว ลดความกังวลนะครับนะอ่าอย่าไปฝังใจกับอดีตแล้วทำจิตใจให้เป็นสมาธิแล้วสิ่งดีๆจะมานะ นี่หกดาบ Six of Swords ไพ่ดาบปกติเป็นอุปสรรคแต่ยกเว้นหกดาบหกดาบคือการเคลื่อนที่ไปข้างหน้าหรือการเดินทางก็เด่นชีวิตคุณจะมีการเปลี่ยนแปลงอย่างแน่นอนหรืออีกความหมายหนึ่งในบริบทนี้การได้มีโอกาสไปกราบไหว้สักการะบูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่ทางไกลไกลแค่ไหนก็เอาแค่ว่าที่คุณสะดวกก็แล้วกันนะครับว่าไม่จำเป็นต้องเดินทางไกลลิบๆไม่จำเป็นขนาดนั้นแต่สำคัญคือถ้าคุณรู้สึกสะดวกใจที่จะเดินทางไปที่ไหนลองดูว่าสถานที่แห่งใดมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ใดอยู่ที่คุณอยากจะไปสักการะบูชาสักครั้งในชีวิตอะไรแบบนี้ลองดูได้การเดินทางของคุณครั้งนี้มีโอกาสให้โชคมีโอกาสพลิกชีวิตนะครับโอเคไปกันต่อศรัทธาเชื่อมั่นล้วนๆเลยผมเน้นย้ำคำนี้บ่อยมากในคลิปนี้เพราะวันนี้เป็นเรื่องของแรงอธิษฐานความศรัทธาความเชื่อมั่นและการทำคุณงามความดี อ้าวโห Hermit มีใครอยากปฏิบัติธรรมหรือเปล่า คุณอยากปฏิบัติธรรมหรือเปล่ามีความคิดที่จะปฏิบัติธรรมหรือแม้แต่บางท่านอยากไปบวชสามารถทำได้นะอ้าวไพ่ฤาษีเนี่ย The Hermit เนี่ยหมายถึงความสงบเอาจริงๆการปฏิบัติธรรมก็ไม่จำเป็นต้องซีเรียสเคร่งครัดอะไรมากมายแล้วแต่ว่าคุณสะดวกแค่ไหนทำอย่างไรก็ได้ที่ไม่เป็นการทรมานร่างกายและจิตใจตนเองนะครับถ้าจะปฏิบัติธรรมก็ทำให้จิตใจสบายร่างกายสบายอย่าทรมานอย่าฝืนสังขารขออนุญาตแนะนำนะเพราะว่าถ้าร่างกายสบายจิตใจสบายมันจะเข้าถึงความโปร่งเบาได้ง่ายกว่าอันนี้เป็นความเชื่อส่วนตัวส่วนหนึ่งและจากประสบการณ์ด้วยนะครับการปฏิบัติที่เคร่งเครียดเกินไปมันเหมือนกับกดดันตัวเองแทนที่จะได้ผลดีกลับกลายเป็นทุกข์มากขึ้นอันนี้ก็ระวังด้วยแต่ผมเชื่อว่าคุณผู้ชมทำได้นะครับนะใช้ เวลาว่างอยู่บ้านก็ได้เริ่มต้นจากการนั่งเงียบๆอยู่ในมุมสงบของตัวเอง หรือถ้าจะสะดวกไปวัดไปสถานปฏิบัติธรรมก็สามารถทำได้ หรือบางท่านที่คิดจะบวชผมก็อนุโมทนาด้วยนะ สามารถทำได้ตามความสะดวกเลยประมาณนี้ ชีวิตดีขึ้นแน่นอน บางทีเป็นการแก้เคล็ดได้ด้วยนะ จะบอกให้ เออ ไม่ธรรมดาหรอกไพ่สื่อสารออกมาขนาดนี้ นะครับ แล้วก็ โหโห ยินดีด้วย Strength ใบนี้ สาวแกร่งกับสิงโตเชื่องเชื่องใบที่ผมชอบมากอีกใบหนึ่งนะอ่าเรื่องยากจะกลายเป็นเรื่องง่าย ใบนี้ตำราสากลว่าไว้ชัดเจนว่าเรื่องยากจะกลายเป็นเรื่องง่าย หลายอย่างที่เคยคิดว่าจะเป็นไม่ได้ คุณจะเอาอยู่อ่า ไพ่ทาโร่สื่อสารตามหน้าไพ่ตามภาพเลย สิงโตเจ้าป่าที่ดุร้ายทรงพลังแต่ต้องยอมให้หญิงสาวกอดไว้อย่างง่ายดายแบบนี้อ่าเรื่องยากจะกลายเป็นเรื่องง่าย ขอให้จำใบนี้ไว้ให้ดี เวลาคุณท้อใจ คุณมองอุปสรรคเป็นสิงโตเชื่องเชื่องตัวนี้ ที่คุณกอดเอาไว้ได้ คุณสามารถสยบสิงโตได้ คุณเอาอยู่ประมาณนี้ เรื่องยากจะกลายเป็นเรื่องง่าย โอเค ขออีกสักสองใบส่งท้ายสวยๆ พลังงานดีวันนี้ บริหารจัดการความเครียดให้ได้ แล้วชีวิตคุณจะไปโลดเลยนะครับ นี่ Judgment พรจากฟ้าเทพประทานพรคำอธิษฐานคุณจะเป็นจริงเร็วๆนี้จริงๆด้วย ขอให้เชื่อมั่นนะครับ เชื่อมั่นในตัวเอง เชื่อมั่นในคุณงามความดี เชื่อมั่นในสิ่งศักดิ์สิทธิ์ อธิษฐานสิ่งใดไว้นะ มีโอกาสได้สูงมากเทพประทานพรมาแล้ว อ้าว ไปดู ใบส่งท้ายกันสวยๆ ขอหนึ่งใบส่งท้ายสวยๆ สำหรับคลิปนี้วันนี้คำอธิษฐานของคุณกำลังจะเป็นจริง อธิษฐานเลยนะครับ อธิษฐานไว้เลยนะ คำอธิษฐานของคุณจะเป็นจริงแล้ว สวยงาม คำอธิษฐานของคุณเป็นจริงแน่นอนนะ ตามความเชื่อ เออ The Sun ออกมาขนาดนี้ ส่งท้ายสวยๆ ไพ่ confirm การันตีขนาดนี้แล้ว ดวงดีขนาดนี้แล้วที่เหลือคือการปฏิบัติลงมือทำ ถ้าดวงดีแล้วนั่งเฉยๆ ก็จะไม่เกิดอะไรขึ้น แต่ถ้าดวงดีแล้วไปคิดดีทำดีพูดดีลงมือทำปฏิบัติแต่สิ่งดีงามและมีศรัทธาคำอธิษฐานของคุณมีโอกาสเป็นจริงและกำลังจะเป็นจริง หรือเป็นจริงแล้วในบางท่าน The Sun การันตีนะครับ ตามตำราสากลไพ่ The Sun คือไพ่ที่ดีที่สุดของสำรับ คิดอะไรหวังสิ่งใดอธิษฐานสิ่งใดสำเร็จแน่นอน เป็นกำลังใจให้ขอให้ประสบความสำเร็จกันนะครับ โอเค ขอบพระคุณทุกการติดตาม ขอให้มีความสุขความเจริญทุกท่านแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ